วันนี้วันที่ 9 ตุลาคม 2566 ในการฝึกจิต ที่ดีนั้น เราต้องเพียรและต้องพยายาม ให้มาก ในบางครั้ง จิตไม่สงบมันวุ่นวาย เราก็ไม่อยากจะนั่งสมาธิไม่อยากจะเดินจงกรม นี่เป็นความรู้สึกที่เป็นธรรมดา เมื่อเรามีความรู้สึกอย่างนี้ เราก็ต้องมีสติ ตามรู้ ตามดูจิต ว่าจิตเป็นอย่างไร จิตที่คิดฟุ้งซ่าน เราก็รู้จัก หงุดหงิดใจเราก็รู้จัก ในบางครั้งก็มีความสงสัย ไปซะทุกเรื่องก็รู้จักไว้ ถ้าจะให้เกิดปัญญาเนี่ย ก็จะสอนจิตว่ามันไม่แน่นะ ไม่เที่ยง หาอุบายวิธีสอน อย่าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดเป็นทุกข์ แต่ตัวสมาธิ เพียงพอแล้วสมาธิธรรมก็เกิดปัญญาธรรมนั่นแหละ ว่าจิตก็สอนง่าย จิตอ่อนโยนสอนง่ายคนในการงานว่างั้น แต่จิตทุกวันนี้มันเป็นจิตที่ยังไม่ได้ฝึกมันสอนยาก เนี่ยบอกอย่าไปยึดมั่นถือมั่นมันไม่แน่ไม่เที่ยง มันก็ไม่ยอมรับหรอก มันก็จะหลงไปในอารมณ์ที่ตั้งแห่งความหลง อารมณ์ที่ตั้งแห่งความโกรธก็จะโกรธไปด้วย เป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาอยู่อย่างนี้แหละ ต้องมีความเพียรความพยายาม มีสติ ถ้าเรามีปัญญาเนี่ยมันก็ไม่ยาก สอนง่ายเข้าใจง่าย แต่จะมีปัญญาได้ก็ต้องอดทนสักหน่อย ฝึกก่อน เราเชื่อมั่นเรามีศรัทธา ศรัทธามีความเชื่อละ ถ้าเราปฏิบัติอย่างนี้มีความเพียรมีความอดทน มีสติอยู่กับปัจจุบันนี้แหละเราจะ ละ ตัวตนได้จะได้เห็นธรรมเนี่ย ในพื้นฐานก็ต้องมีทานมีศีลใช่ไหม สนับสนุนก่อน ไม่ซึ่งผู้ทำทานเนี่ยไม่ใช่ง่ายเหมือนกันนะเอาลองดูดิ ผู้จะเสียสละทำบุญทำทาน อยู่สม่ำเสมอ ทำแล้วจิตใจเบิกบาน เป็นบุญเป็นกุศลเนี่ยไม่ง่ายนะ เหมือนเราจะมานั่ง ฟังธรรมะ ยิ่งธรรมะ พูดเป็นภาษาไทยก่อนเราก็ไม่รู้เรื่องอีกอะ สำหรับ ผู้ที่ไม่ได้รู้เรื่องภาษา ก็คอยเรานั่งสมาธิไป ฟังเป็นความรู้สึก ว่าท่านเทศมานี้ก็จะอยู่ในเรื่องของทาน ของศีล ของการทำสมาธิปัญญาอยู่ในมรรคมีองค์8นี่แหละ เทศก็จะเรื่องละความโลภความโกรธความหลง เรื่องของทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค จะอธิบายอย่างไรไปก็อยู่ในหลักเกณฑ์นี้ ให้เจริญสติก็สติอยู่ในกายเวทนาจิตธรรมนี่ เราฟังยังไม่เข้าใจแต่ก็ ให้รู้ว่าอยู่ในหมวดของธรรมนี่แหละ ก็กำหนดรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกไว้ มันจะมีอยู่ความหายใจเข้าพุทหายใจออกโธก็ได้ นึกกันในขณะที่เราฟังคำแปลเป็นภาษาอังกฤษ ให้มีสติไปพร้อมด้วย มีสติด้วย รู้ลมเข้ารู้ลมออกหรือมีสติอยู่ในกาย รับฟังไป ในขณะที่ฟังด้วยความมีสติเนี่ย บางทีจิตมันรวมเข้ามานะ ยังไม่แน่หรอกจิตรวมเข้ามาอ้าว เห็นชัดนะ ไม่มีตัวไม่มีตนนะใจมันว่างขึ้นเลย เกิดปิติเกิดความสงบเกิดความเข้าใจในธรรมะ ที่เรียกว่าเห็นธรรมนี่แหละ มันก็เห็นแบบนี้ ตอนที่เราฟังกันขนาดนี้ก็อาจจะเกิดปิติขึ้นมาแหละ อิ่มอกอิ่มใจ นี่ก็เป็นบุญละ เป็นบุญละ มาถึงโอกาสบารมีมันเต็มแล้วมันเป็นกุศลเป็นความฉลาดเกิดขึ้นนะ จิตมันก็เข้าใจชัดนะเกิดความรู้ขึ้น มันเปลี่ยนมันพลิกขึ้นมา ดังที่เราเคยฟังแล้วแหละว่าพระพุทธเจ้า เทศธรรมะบอกทางกับคนหลงทาง ชี้ทางสว่างให้กับคนที่อยู่ในความมืด เปิดของที่ปิดหงายของที่คว่ำ ของที่คว่ำอยู่ก็ รับน้ำฝนไม่ได้ หงายออกมาแล้วก็สามารถ รับน้ำฝนได้ ของที่ปิดอยู่ก็ไม่เราไม่เห็นว่ามีอะไรก็เปิดออกมาก็เข้าใจชัดแจ้ง ชี้ทางคนหลงทางคือคนที่หลงก็คือเห็นกายนี่ เป็นตัวเป็นตนก็หลงยึดมั่นถือมั่น มองให้แสงสว่างก็เห็นว่ามันไม่ใช่ตัวตน บอกทางสว่างทางพ้นทุกข์ให้ จะรู้สึกเป็นอย่างนั้นน่ะ ซึ่งในสมัยพุทธกาลก็ฟังธรรมแล้วก็ เห็นแบบนี้มากนึกว่าเห็นธรรม แม้บริวารพระเจ้าพิมพิสาร3ส่วนนะ ได้เห็นธรรมะโอ้ไม่ใช่น้อยเลย ผู้มีบุญมาเกิดแท้ๆพวกเราได้ฟังก็ วันใดวันหนึ่งละจิตมันรวมเข้ามาเนี่ย เกิดความรู้ขึ้นมาสักขณะจิตเดียวเท่านั้นก็เห็นธรรมแล้ว ที่ว่าจิตตกกระแสพระนิพพาน ทวนกระแสโลกสู่กระแสธรรม ให้เราตั้งสติ ดีๆในการฟังฟังด้วยดีย่อมจะเกิดปัญญา เป็นไปเพื่อ ความที่เราจะมีปัญญาเท่านั้น ผมเนื้ออาตมาก็ฟังธรรมพระพุทธเจ้าที่หลวงพ่อชาเทศนะ เทศแล้วใจมันแม่มัน ผ่องใส เราเคยเห็นชัดมาแล้วต่อมามันมัวไปนะ เป็นธรรมชาติมันฟังธรรมอีกมันเห็นพระนิพพานมันอยู่ใกล้ๆนั่นแหละ จะบรรลุถึงพระนิพพานเลย นี่กระแสธรรมนี่แม่สำคัญมากเป็นบุญมากนะ มันจะทำให้กิเลสเรามันกระจายออกไป เราเห็นธรรมะ อย่างพวกเราโอกาสดีเนี่ย แล้วถ้าพูดถึงนะเราจะมีร่างกายแข็งแรงเนี่ยสมบูรณ์อายุไปถึง80 ปีจะเป็นอย่างไรก็ไม่รู้หรอก แต่ก็สร้างความมั่นใจสร้างความดีไว้ สร้างบุญสร้างกุศลให้มากๆเราก็มั่นใจถึงจะไม่ได้บรรลุธรรมเห็นธรรมแต่ตายจากชาตินี้มั่นใจว่าจะไป มีความสุขว่าไงนะ สุคติภพ นั้นมาเกิดเป็นมนุษย์กับพร้อมทุกอย่างแล้วนะ ไม่ขัดสนอะไร และเกิดในสมัยที่จะพบกับพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสงฆ์อีก เราก็สร้างบารมีขึ้นไปอีกแล้ว จากชาตินี้เรามีพ่อแม่พี่น้องญาติสนิทมิตรสหาย ก็อาจจะเคยเกิดมาร่วมกันมาแล้วก็ได้ ในชาตินี้ก็ได้ก็ตาม เราตายไป มาเกิดใหม่ก็มาเจอกันอีกก็ได้ เมื่อมาเจอญาติสนิทมิตรสหายพี่น้องพ่อแม่ ที่เคยเกิดมาร่วมกันก็ได้เหมือนกันนะ ก็จะสร้างความดีให้มันมั่นใจว่านั้น เพราะสังขารนี่มันจะผุพังไปเรื่อยแหละ จนว่า วันหนึ่งเรารู้สึกมันก็ไม่อยากจะอยู่เนาะอายุไป90 ปี100 ปี มันก็จะเบื่อหน่ายไปเองธรรมชาติมันอย่างเนี้ย เห็นไหมคนอายุ90 รู้สึกว่าเบื่ออาหารไม่เฉยๆไม่อยากจะฉันทานอะไร ร่างกายมันไม่รับละ หมดละ เป็นธรรมดามันเสื่อมไงนะมันก้อนเสื่อม แต่ถ้าเรามีธรรมะมันก้อนเสื่อมก็เป็นของก้อนนี้มันไม่ใช่เรานะเอา ไม่ใช่เราเสื่อม เป็นธรรมดาของธาตุของขันธ์บ้างนะ นี่ปัญญาเกิด ก่อนที่มันจะเสื่อมอย่างนั้นเอาสร้างปัญญาก่อนเนาะ ยิ่งถ้าเรามีปัญญาดี อายุน้อยๆเรามาฝึกกรรมฐานเนี่ย นับว่าเป็นบุญของเรานะ เรามาเดินจงกรมนั่งสมาธิมาธรรมะนี่ไม่ใช่ง่ายนะ เราละซึ่งความเพลิดเพลิน ความเพลิดเพลินเป็นยังไงล่ะความพอใจยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ เพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆที่เรียกว่ากามตัณหา มันเพลินไปเรื่อยๆทุกวันนะ แต่แล้ว มันก็เสียเวลาไปด้วยไม่มีสติสมาธิแล้ว เวลามีความทุกข์ความเพลินนั้นมาช่วยไม่ได้เลย แต่ถ้าผู้ที่รู้จักแสวงหาความสงบไว้ ความสงบนี่มันช่วยได้นะ อานาปานสตินี่สำคัญมากด้วยนะ ช่วงผมเป็นมาลาเรียนี่เนี่ย มีเวทนามากเหมือนกัน จิตมันหมุนติ้วติ้วติ้วเลยนะ ไหนจะโรคก็รุนแรงยาก็รุนแรงอีก ทำยังไงก็สู้กันนะ เอากำหนดสติ รู้ลมหายใจจิตเข้าไปสงบนิ่ง ได้พักจิตได้พักในสมาธิถอยออกมา เบาลงละ เอาอีกเข้าสงบอีกทำอยู่อย่างนี้ ว่าธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมนะแหมคำนี้ชัดเจน ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ที่เราประพฤติธรรมนี่แหละ สร้างสมอบรมไว้ เป็นกำลังเป็นพละเป็นพลังสติพละปัญญาพละ ให้เพียรเถอะพยายามเถอะ มีสติอยู่ในกาย เดินจงกรมนั่งสมาธิ ทำอยู่อย่างนี้ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยละเราจะมุ่งหวังนะนี่ชาตินี้เราเห็นแล้วเรามันทุกข์อะ ยังไงก็ตายใช่ไหมเราสละ ละมายิ่งเป็นพระนี่ เสียสละหลายสิ่งหลายอย่างแล้วมุ่งละปฏิบัตินะ ไม่ต้องการอะไรในโลก เมื่อเราปฏิบัติไปเนี่ยนะ เราเห็นนะ เห็นธรรมะนะ เห็นโอ้ทั้งโลกนี้มันจะเป็นยังไงเนี่ย ทั้งโลกนี้เป็นของเราคนเดียว มันก็ไร้สาระมันไม่มีสาระแล้ว ทำไมอ่ะ ก็เพราะมันไม่เที่ยง ร่างกายนี้มันไม่คงอยู่ตลอดไปเราจะเอาอะไรไปนะ แต่คนหลงในโลกมันทำไมก็พยายามหากันนั่นแหละ ถ้าผู้ฉลาดก็หามาบ้างก็แบ่งปันไปบ้างก็ฉลาด แต่ผู้ไม่ฉลาดก็ แบกไปเรื่อยๆเลย แบกไปถึงจนตายไปก็มอบไปคนอื่นแบกต่อ คนอื่นก็ไม่รู้ไม่ฉลาดก็แบกต่อไปอีกตายไปอีก ก็สรุปแล้วก็ยังไม่มีใครเอาอะไรไปได้ แต่ผู้ที่ฉลาดรู้จักสร้างบารมีสร้างบุญสร้างกุศลไม่น่าอนุโมทนาเนาะ ท่านมีความฉลาดเสียสละ ทำทานบารมีช่วยเหลือปัจจัยสี่ ช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือคนยากไร้คนชรา ทุกอย่างเนี่ยสร้างสาธารณประโยชน์เนี่ย ช่วยคนที่เป็นทุกข์เหมือนกัน เป็นบารมีเหมือนกันนะน่าอนุโมทนาทุกๆท่านนั่นแหละ ฝ่ายพระสงฆ์นี่ถึงพร้อมมันก็ต้องปฏิบัตินะ มีความพร้อมแล้วต้องสวดมนต์ทำวัดภาวนาไว้ ไม่ประมาทเอาจริงจัง วันหนึ่งแหละปัญญามจะเกิดพยายามเถอะ ไม่เกินวิสัยหรอก ถ้าเราเป็นคนคิดมากสงสัยมากไม่ต้องอะไรมากเราก็เดินไปเท้าขวาพุทเท้าซ้ายโธ ขึ้นบันไดก็นับไปว่า1 2 3 4 5กี่ขั้น เดินมาก็นับไปที่ไหนก็นับ มีลูกประคำติดตัวพุทโธธัมโมสังโฆอิติปิโส108ให้จิตมันอยู่อย่างนี้มันสงบแล้ว มันมุ่งหวังตั้งใจต้องตั้งใจนะ ใช่ไหมต้องตั้งใจ ต้องการสิ่งที่เรามุ่งหวังมันเป็นอย่างไรเนาะ เนี่ยผมเป็นฆราวาสก็ไม่เห็นทำเป็นยังไงเนาะ ปฏิบัติเนี่ยพระโสดาบันนี่ดีมากเลย ไม่มาเกิดอีกไม่มีชาติที่8ไม่ต้องตกนรกสน่าสนใจมากเพราะอะไร เริ่มกลัวนรกเหมือนกัน เกิดความกลัวนรก ก็อยากจะปฏิบัติ อ้าววันหนึ่งมา จิตมันรวมเข้ามาเห็นชัดๆเนี่ย ก็ไม่มีตัวเราสมมตินี่นะ แหมมันเกิดปิติ3 วัน 3 คืนมันปิติอย่างไม่ลืมเลือนเลยนะเนี่ย ไม่หิวข้าวหิวปลาไม่หิวการนอนนอนก็นอนไปอย่างนั้น ทานก็ทานไปอย่างนั้นน่ะ มันอิ่มเลย มันอิ่มในทิพย์พวกนั้นอิ่มในทิพย์อิ่มในธรรมมัน แต่ถ้าเรามีเงินทองเอา มีเงินทอง อยากจะทานอะไรก็ได้ คนไม่มีก็ไม่อยากจะทานอะไรก็ไม่ได้ทานมีสองอย่างนะ แต่คนที่ทานอะไรก็ได้นานเข้าก็เบื่อหน่ายไม่รู้จะทานอะไรเหมือนกันนะ เกิดปัญหาขึ้นมา ปัญหาอย่างหนึ่งของคนมี คนไม่มีก็ไม่รู้จะหาอะไรประทาน ที่จะดำรงชีวิต เห็นไหม ไม่ใช่มีแล้วมันจะอิ่ม มันธรรมะเนี่ยมันจะอิ่มเลยนะธรรมะปิติธรรม อิ่มอกอิ่มใจ มันอิ่มมากกว่าอาหารทั้งหลายนั่นเนี่ย เพราะฉะนั้นนะ พวกเราก็ทำทานเอามีศีล มุ่งภาวนาสนับสนุน ในพระพุทธศาสนาทุกประการนั้นน่าอนุโมทนาสาธุการมาก นั่นก็ปฏิบัติ ผมอาตมาทั้งยกย่องว่าพระเจ้าสากลบุตรเห็นไหม มีสมบูรณ์บริบูรณ์แหละ ต้องแสวงหาธรรมจนว่า เข้าใจพระพุทธเจ้าเทศถึงอริยสัจสี่ ท่านก็เห็นธรรมะเลย ฟังเทศน์ครั้งที่สองสมเร็จเป็นพระอรหันต์เลยเนี่ย นี่บารมีท่านสร้างมาแล้ว เพราะฉะนั้นชาตินี้เราเป็นโยมก็ตามเป็นพระก็ตาม มุ่งมั่นนะ ปฏิบัติการเอาจริงเอาจัง ต้องเห็นธรรมต้องบรรลุธรรมแหละ แต่ยิ่งเห็นธรรมแล้วเนี่ย ลึกซึ้งขึ้นไปอีกเนี่ยการพิจารณาในกายเนี่ย เป็นก้อนอสุภะอสุภังมันเห็นละเอียดไปมากมาย จะอธิบายเทศให้ฟังนะได้ตั้งใจทุกท่าน